สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ลุมพินีเพลสพระรามแปดนะคะ เป็นห้องหัวมุมนะคะ ขนาด หกสิบสี่ ตารางเมตรค่ะ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ อันนี้ห้องน้ำทางด้านซ้ายมือค่ะ สามารถอาบน้ำได้นะคะ ทั้งสองห้อง อันนี้เป็นตู้เก็บรองเท้านะคะ ชั้นวางของได้เยอะค่ะ จุใจไปเลย เราเข้าไปดูห้องนอนกันนะคะ นี่เป็นห้องนอนเล็กค่ะ เตียงนอนใส่ขนาด สามฟุตครึ่งนะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in ใส่ของได้เหลือๆเลยค่ะ แถมมีโต๊ะทำงานทำการบ้านด้วยค่ะ ทุกห้องมีแอร์ให้นะคะ นี่เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งค่ะ กั้นส่วนเปียกส่วนแห้งให้ค่ะ เราไปดูห้องนอนใหญ่นะคะ มีหน้าต่างให้สองด้านค่ะ โล่ง อันนี้ชั้นสูงนะคะ จะเป็นชั้น สิบสองเอ ค่ะ ตู้เสื้อผ้าจัดเต็มค่ะ ทีวีที่นี่ก็จอใหญ่นะคะ ตกแต่งแบบเรียบๆ ไม่รกตาค่ะ ชั้นวางของให้เยอะนะคะ เราไปดูห้องครัวกันนะคะ มีประตูปิดกันกลิ่นรบกวนค่ะ เป็นเคาน์เตอร์รูปตัว L สามารถวางของได้เยอะ และมีตู้เย็นให้นะคะ หนึ่งชั้น ระเบียงใหญ่มาก ตากเสื้อผ้าได้สบายๆเลยค่ะ แถมมีมุ้งลวดกันนกเรียบร้อยนะคะ มุมนี้เป็นมุมห้องนั่งเล่นค่ะ ระเบียงสามารถออกด้านนอกได้ โซฟานุ่มๆ และด้านข้างเป็นโต๊ะทานอาหารค่ะ ฟังก์ชันครบตกแต่ง built-in วัสดุอย่างดี สนใจสอบถามเชอรี่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ค่ะ ขอบคุณค่ะ